กลูตาไทโอน คนชอบขาวไหม ดำเมียงไม่มีใครชอบนะ ก็เป็นกระแสกลูตาไทโอนฉีดแล้วขาวกินแล้วขาวแต่บังเอิญพริตตี้ไปฉีดเกินขนาดทำให้เสียชีวิต ก็เลยกระแส drop ไปเพราะคนก็ไม่หันกินเลยแหละจริงไหมไม่รู้มันดีไหมไม่รู้อันตรายไหมพอ drop ไปเสร็จปุ๊บแต่ให้คนที่จับทำธุรกิจตอนปี52กลูตาไทโอนรวย10 20 ล้านปรบมือค่ะ หลังจากนั้นวิวัฒนาการก็เปลี่ยนมาเป็นปี53 L-Carnitine เคยได้ยินไหมที่อยู่ในกาแฟ นี่จะกิน ตอนนั้นกินไหม กินนะพอเป็นกระแสดังมาเลยพี่มี่ก็ยังกินเลยเขาบอกว่ากินแล้วพร้อมใช่ไหมแต่หาโรคไหมบางคนกินแล้วน้ำตาลสูงเพราะมันมีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะเสร็จปุ๊บกินตัวนี้เข้าไปแต่ว่าหันหลังหุ่นสวยหันหน้ามาปุ๊บโอ้โหหน้ายังไม่แต่งเลยเลยเนี่ยนะเป็นกระแสคนเด็กกินก็ได้กินแต่คนที่จับทำธุรกิจรวยเป็น10 20 ล้านปรบมือค่ะ หลังจากนั้นปี56ก็จะเป็นคอลลาเจนโรจากมดปี56ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงจริงไหมลูกตัวกินไหมคะอยู่ในน้ำชุ่มๆมันคอลลาเจน ไปเซเว่นกันน้ำผสมคอลลาเจนแต่ว่ามันเป็นแค่ 0.01 กินไม่รู้ตัวใดข้าวจริงไม่จริงในปี56คนจับทำธุรกิจรวยแน่นอนนะต่อมาปี58ร่างกายมันก็ต้องอะไรคะ รับอะไรที่มันเข้าไปปรับไปสูงสุด นั่นก็คือมาในช่วงของสเต็มเซลล์ที่ว่าท่านประธานและท่านรองประธานจาก4 ปี 42 ล้าน2 ปี 2 ล้านตอนนั้นปรบมือค่ะน้ำมันในช่วงของสเต็มเซลล์ให้เป็นคนนำกระแสนั่นคือพี่เบิร์ดธงชัยรู้จักไหมพี่เบิร์ดเราเรียกอะไร รุ่น10มาพี่มี่ก็เรียกพี่เบิร์ด ลูกเด็กๆล้านๆก็เรียกพี่เบิร์ดเพราะว่าอะไรหน้าเขาเด็กเพราะเขาเป็นคนนำกระแสสเต็มเซลล์แต่แกไปบินไปฉีดโอ้ที่ประเทศเยอรมนีดูเข็มละล้าน เราไปกันไม่ได้ที่ขึ้นเครื่องก็ไม่ได้ที่ร้านนึงจริงไหมแล้วก็เอาล็อกมาซุ้มมาสต็อกหน้าไว้ตรงนั้นแหละสต็อกหน้าเด็กไว้ตรงนั้นเลยพี่เบิร์ดหน้าเด็กไหม เด็กมาเบิร์กินเบียร์ก็เสียแล้วกันแล้วนะแต่ว่าหน้าเด็กมันสต็อกหน้าไว้ตรงนั้นเลยนั่นคือสเต็มเซลล์นะคะในปี68ในปี58เขาก็เลยจับตรงนี้ค่ะสเต็มเซลล์จากพืชมั่งจากสัตว์มั่งจริงไหมคะตอนนั้นที่เขาเอากระแสนี้เข้ามานะตอนนั้นสุดๆเลยนะนั่นคือถ้าใครกินแล้วนั่นแหละก็ได้สุขภาพแต่คนที่จับทำธุรกิจรวยไหม รวยเหมือนกันต่อมาปี61 SOD เคยได้ยินไหม มันจะลำไปเลยที่ร่างกายต้องการมากที่สุดและสามารถเข้าไปปรับช่วยเสริมในร่างกายเรามันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะการวิจัยพัฒนานะคะของผู้เชี่ยวชาญมันก็เริ่มมากขึ้นเพราะมีเครื่องมือนู่นนี่นั่นนั่นนี่พัฒนาขึ้นนะคะพอมาปี61จะเป็น SOD ตอนนั้นพี่มีข่าวมาหลังแล้ว SOD คนที่นำกระแสข่าวมาคนแรกได้แดงก็คือ The เจมส์แกรนค่ะปรบมือค่ะ TheGems แกนะเป็นผู้นำกระแสเข้ามาเลยนะยังไม่ได้ดังในโซนกระบี่เพราะยังไม่ได้มีใครเข้ามาเปิดเพิ่งมาเปิดตอนนี้แหละแต่ภาคเหนือภาคอีสานบางโซนก็มีแล้ว3จังหวัดมีแล้วสงขลามีประปายก็มีน้องคนไลล่านะคะแล้วตอนนั้นบอกเลยว่าตัวนี้มันดีมากๆเลยตอนปี61นะน้องเข้ามาช่วงปี62แล้วคนที่จับทำธุรกิจตอนนั้นคือ เหมือน บอสหลายคนเล็กเดียวที่ขึ้นดับบนเวที10 ล้าน20 ล้านจับกันเต็มมดปรบมือค่ะนะคะต่อไปวิวัฒนาการมันก็มากกว่าเดิมเรานะคะเขาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นในยุคของยุคนี้เลยปี67นั่นก็คือเทโลเมียเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินพี่ก็ไม่เคยได้ยินนะได้ยินจากTheGems เนี่ยเทโลเมียเขาคือตัวที่เข้าไปปรับลำว่า SOD นะคะ SOD มันปรับเซลล์ปรับเลือดแต่เทโลเมียมันคือค้างในเซลล์และเลือดไปเลยแต่มันเข้าไปปรับซ่อมให้มันแข็งแรงขึ้นดีขึ้นถึงชั้นโครโมโซมและ DNA ปรบมือค่ะ บอกได้เลยว่าถูกกระแสที่คนทำธุรกิจรวยไหม รวยทุกปีเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาจับกระแส SOD กับเทโลเมียร์ในปีนี้คำถามรวยไหม มาดูว่ามันรวยได้คือช่วงอะไรช่วงจังหวะในการทำธุรกิจหมายความว่าอะไร1-3 ปีแรกเนี่ย 80% เรายังอยู่ในช่วงผู้นำถาม10 คน SOD รู้จักไหมไม่ เทโลเมียร์รู้จักไหมไม่หมายความว่าการตลาดเราเยอะไหมเยอะพ่อเยอะแซะความสำเร็จเราก็มีเยอะจริงไม่จริงบอก10 คนไม่รู้จักสัก10 คนเราสามารถพูดคุยได้ไหมได้แต่พอมาช่วงที่2ช่วงผู้ตาม4-6 ปี 50% คนทำไปแล้วกินไปแล้วอีก 50% เหลือแค่ครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ทำเลยยังไม่กินจริงไหมคะถาม10 คนรู้จักมาแล้ว5 คนเหลือ5 คนที่ยังไม่กินเลยไม่ทำสามารถต่อธุรกิจได้หรือไม่ก็ได้เหมือนกันแต่หน่อยว่าช่วงแรกจริงไหมคะแต่พอมาในช่วงที่3 7 ปีขึ้นไปผู้แห่ตามกินก่อนนะมึงกินก่อนนะทำก่อนนะมึงกินก่อนนะ ตกลงร่างกายสุดไม่ทันได้รักษานะบางคนก็เพื่อนรวยมาแล้วถาม10 คนนะคะรู้จักมาแล้วนะคะ9 คนเหลือแค่คนเดียวเหลือแค่3 คน โอกาสในการทำธุรกิจหน่อยวะไหม หน่อยวะจริงไหมเพราะฉะนั้นถามทุกคนวันนี้เลยถ้าเกิดว่าไม่ว่าอยากกินเรื่องสุขภาพหรือทำธุรกิจอยากอยู่ช่วงไหนผู้นำผู้ตามหรือว่าผู้แห่ตาม ใครเลี้ยงผู้ให้ตามแต่เดี๋ยวนะแล้วก่อนเราไม่ได้ผู้นำใช่ไหมคะพอโอกาสนะคะที่เราจะ มีรายได้มากกว่าเพื่อนสูงขยายตลาดได้สูงและกินดูแลสุขภาพได้เร็วกว่าเดิมนะนี่ก็คือกระแสจังหวะโอกาสถึงมาดูว่าแล้วนวัตกรรมที่มีแรงข้างตอนเล็กเดียวที่บ้านกินทางบ้านและดูแลคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมา6 ปีแล้วเข้าปีที่7เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างตัวนี้เลยค่ะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะที่มันยังอยู่ตอนกระแสตอนกระแสหมายความว่าคนยังไม่รู้จักเยอะเราทำการตลาดได้นั่นคือเทโลเมียนะคะเทโลเมียมีเยอะมากเลย778 แบบแต่ของเราสายพันธุ์เทโล99ซึ่งลำว้าทุกสายพันธุ์นะคะปรบมือได้ค่ะนะคะซึ่งอยู่ในชื่อว่าเทโรล่าเทโรล่าเนี่ยค่ะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเทโลเมีย นะคะนี่คือเทโลเมียไอ้ปลายสีเหลืองเนี่ยค่ะเทโลเมียที่ว่าเวลาเราใช้ชีวิตทุกวันไอ้สีเหลืองนั้นมันจะยิ่งหดสั้นลงสั้นลงสั้นลงนั่นคือเรียกว่าเทโลเมียเมื่อในเมื่อว่าเทโลเมียหดสั้นลงหมายความว่าเซลล์เราก็เสื่อมลง พอเสื่อมลงเสร็จปุ๊บโรคต่างๆเข้าหาเราง่ายไหม
ง่าย
ภูมิตกมังอะไรมังมัวแม็ดนะคะแต่ตัวเทโลเมียเนี่ยมันจะเข้าไปยืดอายุปลายเซลล์เหลืองๆนั้นให้กับเราดีไหมแบบนี้
จริง ดี
อายุเซลล์เพิ่มขึ้นหมายความว่าความแข็งแรงในร่างกายเรามากขึ้นไหมมากขึ้นเพราะมันต่ออายุเซลล์ให้เรามากขึ้นแถมยังทำให้เราลดอายุจาก50เหลือสัก40แบบนี้เอาไหม
มาก เอา
พอเซลล์มันเด็กไปหมด นั่นแหละถึงเข้าไปปรับลึกถึงโครโมโซมแถมตรงเนี้ยค่ะมันช่วยได้เลยลดอายุชะลอวัยต้านอนุมูลอิสระกระตุ้นฮอร์โมนนะแล้วก็ช่วยนะคะเรื่องสิวฝ้ากระต่างๆมันจะไปสแกนหมดพอทุกตัวมีฟาอินฟราเรดสแกนร่างกายเราก่อนปรืดตรงไหนเสื่อมสุดซ้อมตรงนั้นก่อนป้า นะคะทุกตัวเลยนี่คือคุณสมบัตินะคะและที่สำคัญได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งจากประเทศโปแลนด์ถ้าไม่ใช่เหรียญทองนี่คือรางวัล พอต้องสูงสุดรักษาได้กับร่างกายเราเท่านั้นนะคะโอเคค่ะมาดูตัวที่สองค่ะตัวที่สองตัวนี้ SOD เดียวนั่งเองอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะที่ขับเคลื่อนธุรกิจมาในปีว่า คำถามถ้าเกิดว่าบริษัทหนึ่งเปิดใช่ไหมมีนวัตกรรมหรือว่าสินค้าแค่ตัวเดียวถ้ามันไม่ดีจริงอยู่ได้ถึงปีไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงวิสเลอร์ SOD ตัวนี้ขับเคลื่อนธุรกิจมาปีว่าในบริษัท TheGems แกนพอเลยก่อนที่น้องพูดครับยังไม่มีตัวอื่นมีตัวนี้ตัวเดียวที่ดูแลสุขภาพของเมื่อใดค่ะ ซึ่งตัวนี้มันจะเข้าไปปรับอะไรปรับเรื่องอะไรเซลล์แล้วก็เลือดคำถามว่านี่อายุคือร่างกายของเรากินชายมลภาวะทุกวันคำถามครั้งแรกเราแลได้ไหม ว่าตรงไหนเสื่อมว่าตรงไหนมันผิดปกติไม่ได้ใช่ไหมคะตัวนี้มันจะเข้าไปซ้อมเลยนะคะจากเลือดเทเลือดมันจะเข้าไปเพิ่มออกซิเจนในเลือดให้กับเรา เทไหลเวียนไม่ดีทำให้เราไหลเวียนดีขึ้นเพราะทุกคนเลือดหนืดหมดเพราะการใช้ชีวิตการกินทุกอย่างมันเข้าไปทำลายข้างในซึ่งเรามองไม่เห็นนะบางที่เราว่าออกกำลังกายแล้วเลือดสูบฉีดดีแต่ไม่จริงเลยค่ะออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งแต่ข้างในที่เสื่อมออกกำลังกายไม่สามารถที่ซ่อมให้เราได้บางคนบอกว่าฉันกินผักใบเขียวกินหญ้าใบเขียวแต่อย่าลืมว่าข้าวสารที่ซื้อวางนี่หมดนะคะไม่เลยใส่ไรต่อใส่ไรเราแรงได้ไม่เห็นทุกอย่างมันผสมสารเคมีทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็เกิดตัวทำให้เราเกิดโรคต่างๆได้แล้วตอนนี้มันจะเข้าไปช่วยซ่อมพัดเซลล์เก่านะคะแล้วก็สร้างฟื้นเซลล์ใหม่ให้กับเราแถมมีไฟอินฟราเรดด้วยนะช่วยสแกนแล้วก็ ไอ้ซ่อมจุดเกิดเหตุสร้างสมดุลให้ร่างกายไหมตัวนี้จะช่วยหลายด้านมากเลยค่ะพอปรับเซลล์เลือดไม่ว่าจะเป็นด้านสายตาต้านอนุมูลอิสระจากเมลอนฝรั่งเศสซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดบรรดาทุกผลไม้ค่ะนะคะแล้วก็เรื่องสิวฝ้านะดูแลอ่อนเยาว์สต็อกได้เราผิวสวยอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เหี่ยวย่นนะคะใครที่ไม่ชอบเหี่ยวย่นนั้นกินได้เลยนะโอเคนะอ่ะต่อไปเลยค่ะนะคะแล้วตอนนี้บอกเลยว่าหอมกันนะพอเขาจะมีดอกกุหลาบจากเทือกเขาเอลและบัลแกเรียนะคะซึ่งเทือกเขาเอลอ่ะมันจะช่วยในเรื่องของชะลอชราเพราะว่าดอกไม้นั้นดอกกุหลาบนั่นนะคะอยู่ไม่ว่าจะเย็นไม่ว่าจะร้อนเย็นร้อนเย็นร้อนมันก็ยังคงที่แบบนั้นและไม่เหี่ยวนะคะเป็นเวลานานนะคะส่วนบัลแกเรียมันก็จะช่วยในทำให้เราหอมทุกรูขุมขนและรูของ คน อะไรมันก็ไม่รู้นะจริงนะ <laughs> ต่อไปเลยค่ะนะต่อไปนะตัวนี้สำคัญมากๆเขาเรียกว่าลำไส้น่ะเป็นสมองส่วนที่สองของร่างกายจริงหรือจริง แล้วมันไม่รู้มันยาวเท่าไรก็9 เมตรเนาะมันควัดอยู่ในพุ่งแบบนั้นถามจริงๆว่านี่ใช้ชีวิตมากกี่ปีแล้วเราเคยกินดีท็อกล้างลำไส้ไหมไม่ใช่ยาท้ายนะแต่เป็นดีท็อกล้างลำไส้เคยล้างไหม ไม่เคยเลยนะบางคนก็เคยแหละแต่มันพี่ก็เคยที่ไม่ได้มาบอกตัวนี้แต่เป็นดีท็อกที่มันล้างแค่ ส่วนล่าง เพราะดูหน้าลำไส้ของเราท้อง ส่วนต้น ส่วนกลางและก็ส่วนล่างส่วนต้น คนแรกส่วนที่สองคนสองคนส่วนที่สามสุดท้ายส่วนใหญ่แล้วจะไปล้างปลายลำไส้ที่เวลาเรากินแล้วเราถ่ายเรากินแล้วก็เราถ่ายแหละของใหม่ออกแต่ของเก่ายังทับถมอยู่ชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองซึ่งของเราอ่ะมันพิเศษว่าดีท็อกเอิญตรงไหนได้รับลิขสิทธิ์ที่จดเป็นรายแรกล้างลำไส้สามส่วนส่วนต้นส่วนกลางส่วนล่างลงมาได้ค่ะ ลิขสิทธิ์รายแรกเลยในประเทศไทยนะคะ ล้างแบบไหนนะ ตอนนี้จะเป็นผลไม้หมดเลยรวมกันค่ะ และมันไปสะอาดเหมือนสก๊อตไบรท์นะคะ ขัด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 ลำไส้เรา แรกๆ มันจะเอาของใหม่ออกก่อน เวลาเรากิน เวลาเรากินนั่นคือของใหม่ หลังๆ มันจะเริ่มออกช้าขึ้น เพราะมันเข้าไปทำปฏิกิริยาล้างส่วนต้นกับส่วนกลาง บางคนบอกว่ากินไปแล้ว เออ พี่มี่มันถ่ายดีนะ แต่พอกินไปสักพักเฮ้ย มันไม่ถ่าย ตอนนั้นมันกำลังไปทำปฏิกิริยากับส่วนชั้นบนชั้นกลาง ที่มันแข็งๆ หนาๆ ที่มันทับถม มันจะไปทำให้นุ่มไม่ฟู แล้วค่อยล้างออก ขัดออก ขัดออก ขัดออกเสร็จมันเคลือบ SOD ให้อีกหนึ่งชั้น เพื่อป้องกันให้กับเรา และมันไปชักดีๆ ให้กับภายใน บางคนผู้หญิงทำมั่งอะไร แต่ตอนนี้มันจะเข้าไป